มาเข้าครัวทำอาหารน้องหมากัน อาหารปรุงสุกเมนูที่ เก้า Chef's Salad เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำนิดเดียว ให้ใส่เนื้อไก่บดลอกหนัง หกร้อย กรัม รวนเนื้อให้สุกประมาณ สามถึงสี่ นาที ผักคอสหรือผักใบเขียวอะไรก็ได้ หนึ่งร้อย กรัม แครอท ห้าสิบ กรัม ผัดกลับไปกลับมาจนอาหารสุกเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่ออาหารเย็นแล้วให้ใส่แคนตาลูปลงไป ห้าสิบ กรัม โยเกิร์ตสูตรธรรมชาติไขมันต่ำ สองช้อนโต๊ะ และใส่น้ำมันมะกอกสกัดเย็นลงไปอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกผสมให้อาหารทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อทำเสร็จให้ตักแบ่งออกเป็นสี่ชามเท่าๆกัน ชามหนึ่งจะมีอาหารประมาณ สองร้อย กรัมนะ อย่าลืมใส่แคลเซียมเสริมลงไปในอาหารปรุงสุกทุกครั้ง หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งชาม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะได้อาหารปรุงสุกที่ต้องการ ขอให้น้องหมาชอบทานอาหารมื้อนี้นะครับ